สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญเนื้อเกินชนิด1 บาท มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนที่จะไปรับชมเหรียญเนื้อเกินชนิด1 บาท ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อเกิน เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2550 นะครับ เลขศูนย์อาจจะมองไม่เห็นนะครับ คำว่า 2550 นะครับ ด้านหลัง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีเนื้อเกิน3จุด จุดหนึ่งจุดแรก นะครับอยู่ที่ตรงสระอู คำว่าภูมิ มีเนื้อเกินเล็กๆขึ้นมา และจุดที่สองตรงบ่า ตรงขอบบ่า นะครับ ก็มีจุดเนื้อเกิน จุดที่สามนะครับก็ตรงขอบเสื้อตรงกระดุมเสื้อ ขอบด้านล่าง ก็มีเนื้อเกิน รวมแล้วจะมีเนื้อเกิน3จุด นะครับช่องสมาคมชาแนลก็มีหลายเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งหมด นะครับเหรียญที่สองนะครับ ก็เหมือนกัน นะครับสระอูมีเนื้อเกิน ตรงบ่ามีเนื้อเกินตรงกระดุมเสื้อก็มีเนื้อเกิน นะครับ เหรียญที่สาม เหมือนกันนะครับเหรียญที่สามก็เหมือนกัน นะครับสระอูก็มีเนื้อเกิน ตรงขอบเสื้อก็มีเนื้อเกิน ตรงกระดุมเสื้อขอบด้านล่าง ก็มีเนื้อเกิน เหรียญที่สี่ นะครับ เหรียญ เนื้อเกินเหรียญ1 บาทนี้นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็ เก็บไว้สะสมไว้ ก็ หลายปีนะครับ 2-3 ปี นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกันหมดเลย นะครับ หายากนะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ เหรียญที่5นะครับเหรียญที่5ก็เหมือนกัน นะครับปี50เหมือนกัน เหรียญที่6เหรียญที่6ก็เหมือนกันนะครับสระอูมีเนื้อเกินตรงบ่ามีเนื้อเกินตรงกระดุมเสื้อ มีเนื้อเกิน ด้านหลังสระอูไอ เลขศูนย์ก็ มองไม่เห็นเหมือนกัน นะครับ นี่คือเหรียญเนื้อเกิน ชนิด1 บาท นะครับ ช่องสมาคมชาแนลมีทั้งหมด7เหรียญ นะครับเหรียญสุดท้าย นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็จะมาให้ข้อมูล เหรียญสุดท้ายเนื้อเกิน3จุด เหรียญนี้มีช่องประกาศรับซื้อ นะครับมีช่องประกาศรับซื้อนะครับ 1,500 บาทต่อเหรียญ นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถามว่าอ้าวทำไมช่องสมาคมชาแนลไม่ขาย ใครจะไม่อยากขายครับ ช่องสมาคมชาแนลจะไม่ขายถึง 1,500 บาทหรอก นะครับถ้าขายได้ถ้าติดต่อได้ นะครับ เพื่อนๆก็ ทำความเข้าใจเอาเองนะครับทำไมถึงติดต่อไม่ได้ ทำไมถึง ช่องที่ประกาศรับซื้อทำไมถึง ไม่อยากได้เหรียญ ไม่อยากได้เป็นจำนวนมาก ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะ เป็นความชอบส่วน ตัวอาจจะไม่มี ออเดอร์อะไรประมาณนี้นะครับก็ ซื้อไปมันก็ ไปตกค้าง อยู่ที่ตัวเอง นะครับถ้ามีออเดอร์ ซื้อไปก็ขายไปนะครับมันก็จะมีกำไร เนี่ย ก็ ถ้าเขาซื้อจริงๆนะครับเขาก็ สามารถให้ติดต่อได้ ช่องสมาคมชาแนลก็จะไม่ขายถึง 1,500 บาทซ้ำ จะขายถูกกว่านั้นถูกง่ายๆนะครับช่องสมาคมชาแนลจะขายถูกกว่านั้น นะครับ ก็ ถ้าเขาอยากได้ถูกหรือเขาคิดว่า ซื้อไปแล้วมันมีกำไรก็เขาก็น่าจะติดต่อนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ก็ ทำคลิปรีวิวไปหลายคลิปพอสมควรนะครับเขาก็อาจจะได้รับชมเหมือนกัน นะครับเหมือนกับผมชมติดตามรับชมช่องเขานั่นแหละนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ